สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ตองร้อยล้อนะครับ ครับ ทีนี้ก็เอารถตู้มาให้น้าเล็กดูแอร์ให้หน่อย ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนี่ เวลาเปิดแล้วดัง เวลาเปิดแล้วมีเสียงจิ้งหรีดร้องนะ ตอนนี้ก็กำลังทำการรื้ออยู่ มอเตอร์พัดลมน่าจะมีปัญหานะ นี่ครับ ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ของเรา กำลังตึงเครียดเลยตอนนี้ <laughs> พัดลมถอดยาก ถ้าไปร้านแอร์นี่ ช่างเขาจะรื้อพวกสายน้ำยาออกนะครับ คือต้องอัดน้ำยาใหม่ แต่อันนี้เราซ่อมโดยที่แบบว่าเราไม่ต้อง คือไม่ต้องอัดน้ำยาใหม่อ่ะ คือเปิดแต่ตูดตรงพัดลมตรงนี้นะครับ ตรงฝาครอบพัดลม เปิดออกมาเช็คดูนะว่ามันเป็นอะไรทำไมมันถึงดังนะครับ เวลาเปิดแอร์ เวลาพัดลมหมุนเนี่ย ยางก็ซึมครับเนี่ย กำลังให้ ช่างเขา ถอดไปเช็คให้นะครับ ธรรมดาครับรถวิ่งทางไกลก็อย่างนี้แหละ นู่น นู่นตกไปตรงนู้น มันเป็นอะไรเนาะ ไอ้ยาวลงมาเลยใช่ไหมน้าเล็ก ง้างดูเฉยๆ อ๋อ มันมีน็อตจับข้างในอีกหรือเปล่า
เราเที่ยงมาบางเนี่ย
แต่เห็นพี่ปั๊มก็ดึงมาง่ายนะดึงถอยหลังมาเลยอะ โอ้หรือว่ามันหนีบกันหรือเปล่านะเล็กมันออกไปพร้อมกันอ่ะเนี่ยมันติดฝั่งเดียวนะติดฝั่งนี้แหละ ฝั่งนู้นมันขยับได้แล้วนะ อันนี้ก็ไม่น่าใช่น็อต
ตอง
<laughs> เป็นแต่ได้มันนะเล็ก
เอา
อันไหน เอาอะไร
เอาใจดี
ยาดาบี อ๋อ เดี๋ยว แกะไม่ได้นะครับต้องป้ายจากข้างนอกอย่างเดียว ถ้าลื้อลงมาได้นี่เกี่ยวแล้วนะเล็ก แกะออกมาแล้วใส่ไปข้างในเลยอันนี้มันจะเข้ายาก
กล้องอยู่
มันต้องดึงกล่องลงมาให้ได้นะประเด็น
ไม่
เพราะว่ามันติดนะครับดึงออกมาไม่ได้ แต่ร้านแอร์เขารื้อนี่รื้อง่ายมากเลย
แล้วเนี่ยไปตรงลม
ฮะ
ไปตรงลม
เดี๋ยวเปิดลมก่อน เอาเบอร์อะไร เปิดกุญแจก่อน เอาสัก
พ่อเมียนไฟดินนะ
ฮะ
เมียนไฟดิน
เอาไม่ใช่มันหลุดเมื่อกี้บอกเฮียเล็กดึง
ไม่เอ็งนั่นไหมลงออกไหม
ฮะ ลมไม่ออก แล้วพัดลมทำงานไหมล่ะ ลมไม่ออกเลย
ไม่ออกไงมันไม่มีใต้ดิน บ่มีสายดิน
อะไร เนี่ยตัวเล็กหายากเลยเนี่ย <laughs> สรุปแล้วก็ได้แค่นี้ครับ ประกอบคืนเพราะว่าดึงลงมาไม่ได้ ต่อไปป้ายจาระบีเอา รถเพิ่งทำแอร์นะครับนี่ ทำ ยังไม่ถึง2 เดือนแล้วนะเล็ก เพิ่งทำยังไม่ถึง2 เดือนหรอมั้งนี่ ไอตอนอยู่ร้านช่างไม่เป็นไรนะพอทำเสร็จขับออกมา พัดลมเริ่มมีอาการดังแต่ตอนนั้นไม่ได้ดังแรงครับตอนนั้น ดังพอรับได้ครับแบบมันเหมือนกับว่ามีอะไรเสียดๆเฉยๆ พอใช้ไปใช้มาใช้ไปใช้มา 4-5 เที่ยวอ้าวเริ่มดังแรงแล้วเริ่มมีจิ้งหรีดร้อง ไปไปมามาดังจนรำคาญเลยทีนี้ เดี๋ยวผมก็เอาไอ้ โซเน็กฉีดนะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยได้นิดหน่อย มันก็ไม่ค่อยดังแรงครับแต่ดังอยู่ แต่บางทีก็ไม่ดังเลย เดาอาการยาก แต่ช่างบอกว่าให้เปลี่ยนพัดลมใหม่นะครับ ถ้าเปลี่ยนพัดลมใหม่ก็ต้องอัดน้ำยาใหม่ก็หมดอีกหลายพันนะ เพราะว่าแอร์ก็เพิ่งทำมาด้วย ยังใช้ไม่คุ้มเลย
ครับผม
ให้ใช้ได้สักปีหนึ่งก่อนครับ แล้วค่อย
ครับ
รื้ออัดน้ำยาใหม่
ไปพรุ่งนี้ตอนเย็นใช่ไหม
ใช่ พรุ่งนี้ตอนเย็น
พรุ่งนี้ตอนเย็น จ้ารอได้ไหม
สายชลบุรีพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับ ช่วงนี้
เออ
โควิดก็ระบาดหนักครับ ผู้โดยสารก็ไม่ค่อยเดินทางเท่าไหร่ เวลาไปน้อยก็ไม่คุ้มค่าน้ำมัน
โอ้ยไปพรุ่งนี้เลย
ก็เห็นใจลูกค้านะครับ บางคนโทรมาก็อยากจะได้รถไปวันนี้ แต่ลูกค้าก็ต้องเห็นใจรถตู้ด้วยนะ เพราะบางทีมันก็ไม่คุ้มนะ มันได้คนไป 4-5 คนนี้ก็ ไม่มีลูกค้ากลับบ้านก็งานเข้านะครับ
กินข้าว
น้ำมันก็ยืนพื้น 2,500 2,600 นะ อย่างน้อยๆนะ ถ้าส่งยากก็ 3,000 เป็นเรื่องธรรมดาครับ ช่วงนี้ต่อให้ไม่มีโควิดมันก็เงียบครับทุกปี เพราะว่ามันเป็นช่วงที่หลังปีใหม่เนาะ คนก็เพิ่งกลับไปทำงานกัน ก็ไม่ค่อยมีใครจะเดินทางก็เท่าไหร่ อยู่บ้านไหนนะเล็ก
โอ้ย
โอยอง ไปลงไหน
โอ้ย
เขารอได้ไหม
เดี๋ยวคนเครื่องอีกที
อ๋อ สเต็ป
โอ้โห
เอ้ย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  <laughs> สงสัยสายดินมันหลวมครับ <laughs> นั่นเล็กเอามือไปงัดปุ๊บ <laughs> พัดลมติดเลย <laughs> เกือบปั่นมือแล้วเมื่อกี้นี่
นี่มันปันมือดิ ตกใจ
ตกใจ ขวานอ่อนเรื่องนี้ขวานอ่อน สายมันหลวมเหรอ
ไปก็โทษออก
อ๋อเมื่อกี้นายจี้ใส่คืน
เปิด
เดี๋ยว
ไฟดิ
ฮะ
ไฟลองไฟดิ
เปิดเบาลง เบอร์ 2
เอาที่มันดังอ่ะ
มันเปิดเบอร์ไหนก็ดังนะถ้ามันจะดังอะ เมื่อเช้าก็ดังนะตอนที่สตาร์ทรถออกมาจากบ้านอ่ะตอนที่ขับมาเนี่ยมาบ้านกวดอ่ะ ตอนผมสตาร์ทรถตอนเช้าดังนะ มันดังเอียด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 เหมือนจิ้งหรีดร้องอ่ะ แล้วพอดังพอดังๆปุ๊บเราเปิดเบอร์ 3เลยเปิดเบอร์ 3ให้มันดังดังๆไปมันก็หายของมันเอง
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้มันได้ใช้ก่อนนะ
มันก็ได้อยู่ มันไม่ดังน่ารำคาญเหมือนแต่ก่อนแล้ว อันนี้ฉีดโซนิกเข้าไปเยอะ
กินข้าวยัง
กินมาแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปกินข้าว
โอเค อันนี้ก็ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ประกอบแผงซาวขึ้น แค่นี้ต้องช่วยกันจับนะครับนี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ